กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะคะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากถึงบูหลันนะ โห ไปฟังบูหลันนะ พูดถึงลุงป้านะ หาว่าลุงเนี่ย ไปเอาหน้า ที่ยายอุ่นเสียชีวิต ผู้หญิงคนนี้ เป็นความคิดที่โสโครก กูจะคอยดูนะ พ่อแม่มึงนะ กูจะดูพ่อมึงนะ ถ้าพ่อมึงตาย พ่อมึงตุยเนี่ย อีบูหลัน มึงจะไปงานศพพ่อมึงได้ไหม หรือลูกมึงตุยเนี่ย มึงจะไปงานศพลูกมึงได้ไหมนะ คนห่าอะไร แม่งโคตรอันนี้เลยอะ คนเหี้ยอะไรโคตร ความคิดแม่งอัปรีย์จัญไรนะ ถึงว่าดีมันเดินไม่ได้ ครอบครัวมันก็เป็นอะไรอะ ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้ ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละ เวรกรรม ไม่อยากจะเชื่อนะว่าผู้หญิงคนนี้มันจะเหี้ยอัปรีย์ ก็โดนนางมารสาปไว้นะ จริงๆ แล้วอะ เอ้า อีบูหลันเนี่ยโดนนางมารสาปนะ เดินไม่ได้นะ ผู้หญิงคนเนี้ย ความคิดสกปรกโสโครกมากเลยนะ ไม่เคยที่จะคิดเรื่องดีๆ เขาทำบุญก็ไปด่าเขา เขาไปเยี่ยมยายอุ่น เขาไปเยี่ยม ก็ไปด่าเขา ไปนั่งว่าเขาเป็นวรรคเป็นเวรนะ หาว่าเขาไปเอาหน้ามั่งอะไรมั่ง คือความคิดมึงได้แค่นี้เนาะ กูบอกเลยนะ ใครที่อยู่เคียงข้างมึงอะชิบหายหมด เห็นไหม ไอ้ทนายตั้มก็ติดคุกไปแล้ว เมียมันก็ติดคุก แล้วลูกมันจะอยู่กับใครอะงานเนี้ยฮะ อีบูหลัน อีสัตว์เดรัจฉานมึงอะนะ สัตว์เดรัจฉานจริงๆ อีคนเนี้ย โดนกูสาปไว้มึงอะ ไม่มีกินไม่มีแดก เงินที่มึงได้จากยูทูบมาที่มึงด่าเขาว่าเขาเนี่ย มันก็ชิบหายหมดอะ กูบอกเลยคำเดียวนะ คนห่าอะไรนะ คนอะไรวะ มันสามารถคิดได้ถึงขนาดนี้อะ ไหนมึงบอกพ่อเป็นครูไง พ่อเป็นครูสอนลูกมาได้แค่นี้เหรอ โคตรอัปรีย์จัญไรเลยนะ ทุเรศ อีกสักหน่อยนะ มึงก็เดินไม่ได้หรอก คอยดูดินะ โดนสาปโดนแช่งไง อีบูหลัน อีกอย่างอะ ตอนเนี้ยลูกนอกไส้มึงอะไปถึงไหนแล้วอะ แล้วไอ้ทนายตั้มกับเมียมันอะเป็นไงติดคุก มึงด่าลุงป้ากูไว้อะว่าจะติดคุก แต่ไอ้ตั้มกับเมียมันอะติดคุกหัวโตค่ะ สมน้ำหน้ามึงอะนะ คนเหี้ยอะไรทำไมมันจัญไรได้ขนาดนี้เนาะ ไม่อยากจะเชื่อนะว่ามันจะความคิดอัปรีย์จัญไรนะ มันทำได้ทุกอย่างนะ มีคนเกลียดมันอะนะ อีบูหลันนะ และ FC โง่ๆ ของมันที่ไปฟังนะ ก็คือ FC คือควายกินหญ้าไง FC กินหญ้า เออ คนเหี้ยอะไร อยู่ถึงประเทศที่ว่าเจริญแล้ว แต่ทำตัวโคตรเหี้ยเลยอะ โห สุดยอดเลยอะ คิดได้ไงวะ ว่าลุงเขาไปเอาคอนเทนต์ ไปเอา โอ้ย ตาย ความคิดเนาะ แม่งโคตรเหี้ย ความคิดที่เหี้ย อีมานเกิดมาชาตินี้นะคะ พ่อแม่พี่น้อง ไม่เคยเจอแบบนี้นะ เกิดมานะ ไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้นะ จนมาเหี้ยชั่วช้าสารเลว หน้าตาว่าอัปปีจัญไรแล้ว ความคิดแม่งอัปปีจัญไรอีก คนแบบเนี้ย คอยดูเหอะนะ ไม่มีใครเขานั้นมันหรอก คนไทยที่อยู่ที่นั่นน่ะ เขาก็เกลียดมัน เอือมระอามัน ลูกมันน่ะยังหาบ้านเช่าอยู่เลย ลูกอีบุหลันน่ะ ยังหาบ้านชงบ้านเช่าอยู่เลยนะ ยังไม่มีบ้านชงบ้านเช่าเลยนะ ลูกตัวเองก็ยังไม่ดูแลนะ ตัวเองดีสักอย่างไหม ไปด่าเขาน่ะ ไปเกาะลุงกินน่ะ เป็นไงไอ้ตั้มอ่ะ ไอ้ตั้มเป็นไงมั่ง ไอ้ตั้มกับเมียมันน่ะเข้าคุกหัวโตนะ แล้วลูกมันจะอยู่ยังไง อีบุหลัน อีดอก ตอแหลชิบหาย ผู้หญิงเหี้ยอะไร จัญไรอัปปีมาก ขอสาปแช่งมันน่ะนะ คอยดูโคตรเหง้าเหล่ากอมันนะ ถ้ามันตุยนะ มันจะไปเผาเขาได้ไหม พ่อมันก็ป่วยติดเตียงอยู่น่ะนะ ไม่ได้ดูสภาพตัวเองเลย จนแล้วยังทำหยิ่งผยองอีก ไม่ใช่ว่ามันรวยนะ มันอยู่ต่างประเทศนะ มันเหมือนกับยาจกเลยนะ ดูกัน ไม่อยากดูถูกหรอก แต่อีมานขอดูถูกคนเดียวนะ ขอประณามมันหน่อยนะ อีผู้หญิงคนเนี้ย จนแล้วไม่มีจะแดกแล้วยังจะมานั่งด่าคนนั้นคนนี้อีก มึงไม่ได้ครึ่งเขาหรอก กูจะบอกให้ น้ำใจจิตใจเขาอะกับลุงป้ากูอะ มึงไม่ได้ขี้ตีนเขาหรอก อีบุหลัน อีผู้หญิงนางเพศยา นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จัดต่อ อีบุหลันเนี่ย อีผู้หญิงเพศยานะ จนแล้วอวดรวยนะ จนแล้วไม่เจียมตัว ไม่มีจะแดกนะ สู้เขาก็ไม่ได้หรอก สู้เขาไม่ได้ค่ะ ที่มันนั่งด่าเขาทุกวันเนี่ย ผัวมันไม่รู้นะ เดี๋ยวสักวันนึงนะ อีมานจะไปติดต่อผัวมัน จะบอกผัวมันพูดทุกอย่างเลยนะ โอ้ย คนเหี้ยอะไรแม่ง โอ้โห สุดยอดเลยอะ มันจะอัปปีจัญไรได้ขนาดเนี้ย คอยดูคำสาปกู อีบุหลัน ว่ามันจะเป็นจังอย่างที่กูพูดไหม คอยดูสักวันมึงจะเดินไม่ได้นะ ถ้าโคตรพ่อโคตรแม่มึงตุยนะ มึงจะไปงานศพเขาได้ไหม กูจะคอยดู จบแยก เท่านี้แหละ